สวัสดีค่ะพี่น้อง อยากกินบักส้มพี่น้องจ๋า อันนี้คือหมากค้อจ้ะ หมากค้อ ขอบคุณเอื้อยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่ล่าเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ติ๋มอันลงคลิปไปแล้วจ้ะ มื้อนี้คิดอยากก็เลยสิมาอ้างพี่อ้างน้องจ้ะ แต่ถามว่าส้มแฮงบ่ บ่ส้มแฮงจ้ะพี่น้อง ถ้าถามมากินแบบธรรมดาก็ได้ แต่อยากใส่บักพริกเนาะพี่น้อง น้ำลายแตกนำติ๋มบ่พี่น้อง อันนี้บักพริกเผ็ดเผ็ดเด้อจ้ะ ใส่ไปจักหน่อยเนาะพี่น้อง 2 ช้อนก็พอ เพราะว่าติ๋มกินเผ็ดบ่ได้ บ่ได้พี่น้องกิน ถ้าใส่เผ็ดหลายก็สิแสบท้อง เอาเติมได้เนาะพี่น้อง ติ๋มก็จะใส่ข้าวคั่วไปนำเลยพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นอิหยังก็ ซั่วบักค้อเนาะ ภาษาเหนือก็คือบักโชค ขอบคุณแม่ดาเด้อจ้ะเด้อ บักค้อนี่เอามาจากอำเภอพร้าวเด้อจ้ะ <coughs> โอ้ย อันนี้ผงชูรสยี่ห้อใหม่ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ว่าใส่ส้มตำใส่หยังกะแซ่บเพิ่นว่า สูตรใหม่เด้อจ้ะเด้อ ใส่เข้าไป โอ้ย ว้าย อ่ะ ใส่หน่อยเสียหน่อย ใส่หลายเสียไป ไหนๆก็เทออกมาแล้วเนาะ น้ำปลานี่บ่แม่นอันของใหม่เด้อจ้ะเด้อ แม่นุ้ย อยู่เชียงใหม่นะจ๊ะ คุณยายเลี้ยงหลานน่ะ ช่องคุณยายเลี้ยงหลาน ติ๋มไปหาไปยามลาว ลาวแบ่งให้มา ลาวต้มเองลาวว่า ใส่ลงไป ไปหาแล้วก็ต้ม เอ๊ะ แล้วก็ต้ม <laughs> แล้วตำบักหุ่งให้กิน ที่น้ำปลาร้าลาวเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะ แซ่บจ้ะ เดี๋ยวก่อนเนาะ ติ๋มซิมก่อน ว้าย บ่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่า ลาวบ่ได้ใส่ผงชูรสจังซี่นะจ้ะ อ๋อ ก็ติ๋มยังสิเอาผงชูรสใส่อีกอยู่ ติ๋มเติมบักพริกดีกว่า ให้มันสีเผ็ดๆ หน่อยจังหน่อย อุ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง มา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  ขากล้อง ขากล้องก็เพิ่นไปซื้อใหม่ อันนี้ขากล้องสั่นจ้ะ ฝนตก ฝนตกซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวได้อยากกินบักส้มพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสกะคร้านขี่รถจ้ะ ฝนตกพี่น้อง มื้อนั้นไปหาหมอ วันจันทร์ สิเฮ็ดคลิปนี้วันอังคารเด้อจ้ะเด้อ ไปหาหมอก็เลยไปหาคุณยาย ช่องคุณยายเลี้ยงหลาน แล้วก็เลยให้ปลาร้ามา โอ้ย แซ่บแซ่บ พี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาซดนำกัน ไอติมซดให้เบิ่ง จ่อลงนี่แล้วเนาะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำตาลเลย เพราะว่าอันนี้ติ๋มซิมบ่ได้ใส่อีหยังจังซี่นะจ้ะ มันก็แซ่บอยู่แล้วจ้ะ มันเพราะว่าเพิ่นสุก สุกจัดเลยเนาะ บ่ได้ซื้อดอกจ้ะ ก็แบ่งนำเอื้อยเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ว่า สมาเอาหน่อยแท้ ก็บอกว่ากินผู้เดียวจังซี่ละจ้ะ ติ๋มก็เป็นคนขี้เบื่อเนาะพี่น้อง ถึงใจหลายพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว ตำบักถั่วเนื้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตำบักถั่วเนื้อใส่มะขามอ่อนพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกัน ติ๋มจะบ่กินให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าขากล้องบ่ดีพี่น้องจ๋า เสร็จสมบูรณ์แล้ว นี่พี่น้อง ปลาที่เฮ็ดมาจากนอร์เวย์ อันนี้ปลานิลพี่น้อง <laughs> อุ่นไมโครเวฟแหละพี่น้อง มีไก่พี่น้องจ๋า มีหน่อไม้ มีแค่นี้จ้ะ ของแกล้มนะพี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนตกพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้อีกหน่อไม้ชนิดหนึ่ง จะถามว่าไปหาเองมันก็ฟินนะพี่น้องเนาะ ซื้อกินมันก็ง่ายจ้ะพี่น้อง ที่ติ๋มอยู่ 20 บาทก็ได้หลายหลายพี่น้อง การอยู่การกินกะแบบ คือจังคืออยู่ชนบทเนาะพี่น้องเนาะ ติ๋มกะถ่ายให้เบิ่ง แต่บ่กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าขากล้องบ่ดี เว้าอีกก่อน อันนี้อันใบอิหยังของลูกชายบ่ฮู้ อ๋อ ที่เพิ่นทำงานพี่น้องจ๋า ที่เพิ่นทำงานเขาให้อิหยังนี่ มอบเกียรติบัตรฉบับนี้ แสดงว่าเพิ่นว่า เป็นพนักงานดีเด่นบ่พี่น้อง <laughs> ติ๋มก็บ่ฮู้เนาะ ที่เพิ่นหม่องเพิ่นเฮ็ดงาน นี่แหละค่ะ การกินอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาอยู่บ้านเฮาก็หากินง่าย จะถามว่าบางอย่างก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ บางอย่างก็ถูกเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเศรษฐกิจ เงินมันลอยโตเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะจ้ะเนาะ จะถามว่าชีวิต ชีวิตเมืองนอกกับชีวิตที่ติ๋มมาอยู่เชียงใหม่นี่ มันกะบ่ได้แตกต่างปานใดจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าหยังบัดติ หลายๆคลิปมันจะมีภาษาผสมจั่งซี้นะพี่น้องจ๋าจักภาษาเหนือ ภาษาลาว ภาษาอังกฤษ ภาษานอร์เวย์จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะติ๋มก็ขอโทษขออภัย พี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อติ๋มขอโทษหลายๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัย ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอันทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้ะเนาะหรือว่าพี่ๆที่ติดตามติ๋มแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า คลิปนี้กะ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ข้าวเหนียวก็ซื้อเอาคือเก่าพี่น้อง ง่าย